นั่งอยู่ข้างในบ้านตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยว ไม่มีเพื่อนไปด้วยก็กลัว feel มันจะไม่เฟี้ยวโอ้ยพันลำแล้วกูยังนั่งอยู่คนเดียวพ่นไปเป็นพันคำก็ทำอย่างนั้นอยู่คนเดียว ไม่มีใครมาข้างเคียงลงข้างกูนั้นมีแต่เคียงคนที่เคยข้างเคียงตอนนี้ไม่อยู่ข้างในตะเกียงพูดไปเป็นภาพออกมาที่ได้ยินนั้นมีแต่เสียงข้าวปลาไม่ค่อยได้กินหยิบน้ำแล้วก็เทกูยัง smoke on that shit โดนเตือนแล้วก็ stay อยากให้เธอนั้นเป็น my bitch ไม่ได้ fuck แล้วก็เทอยากจะชวนเธอมา my crib แต่มันทำไม่โอเคก็แค่ do it on my shit ทำแต่เพลงแล้วก็เพลงทำเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็ again and again ก็แค่ตั้งใจทำด้วยตัวเองและตัวเองกูยังมั่นใจทำมัน again and again ก็แค่ตั้งใจทำมัน again and again เดี๋ยวมันเกิดจะหมดเพราะว่ากูโดนไปหลายจีทำไมมันยังไม่เมาไอ้นี่ก็ซัดไปหลายทีนี่ก็ยาแก้ไอทำไมมันยังไม่หายดีไม่กลัวจะไม่ได้เล่นคอนก็แค่ให้เพลงกูขายดีไม่ค่อยได้จำเรื่องราวกูปล่อยมันไปกับสายควันสักพักก็ซิวิลีนนะกูเมาไปหลายวันทำให้ทุกวิธีแต่ก็ยังไม่หายตันทำให้ทุกๆวันพอกูยังก็หายมาที่กูมาตรงนี้ได้ก็เพราะกูอยู่กับคนที่ดีไม่ว่าจะ MQT AD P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  แล้วก็มีอีกมากมายชื่อที่กูยังไม่ได้เอ่ยให้กูหักหลังใครโทษทีที่กูไม่เคย Smoke on that shit โดนเตือนแล้วก็ stay อยากให้เธอนั้นเป็น my bitch ไม่ได้ fuck แล้วก็เทอยากจะชวนเธอมา my crib แต่มันทำไม่โอเคก็แค่ do it on my shit ทำแต่เพลงแล้วก็เพลงทำเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็ again and again ก็แค่ตั้งใจทำด้วยตัวเองและตัวเองกูยังมั่นใจทำมัน again and again ก็แค่ตั้งใจทำมัน again and again ไม่ค่อยได้ทำเลยวันๆก็ล่องอย่างเดียว ถ้าไม่พันลำก็มีแต่บ้องอย่างเดียว โทษทีที่ผมชวนเธอไปที่ห้องอย่างเดียวเพื่อนในบ้านใหม่ก็บอกว่าห้องยังเฟี้ยวเธอไม่ตอบข้อความก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเธอบอกว่าเธอนั้นไม่ได้ง่ายอย่างนั้น yeah ยังไงก็ได้แต่คงไม่ใช่กับฉันหากว่าเธอจะทำให้ยากก็ไม่ต้องไปกับฉันโทษทีที่รบกวนแต่ร้อนมากเลย บ้านแต่คนละโซนนี่ก็คงไม่ยากเลย พูดจริงที่ผมชมแบบว่าเธอน่าเชื่อเธอดันมีผัวก่อนโทรเอ้ยไม่น่าเลยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วมันก็ตามที่คาดเคยใช้ที่เธอนะครับยังไม่ได้อนุญาตเลย เพื่อนเธอให้ดูโทรเอ้ยเธอพลาดเลย พูดจริงเธอได้เจอบอกว่าเดี๋ยวจะฟาดเลย แล้วกูยังคงฟ้องควันปล่อยไปทางหน้าต่าง พูดว่าเมาเกินตอนนั้นกูคงไม่น่าสั่งของกูมันเยอะเกินตอนนั้นกูโดนไปห้าอย่างโทษทีผมเมาจริงนะไม่ได้ทำท่าทาง For your that shit โดนเตือนแล้วก็ stay อยากให้เธอนั้นเป็น my bitch ไม่ได้ fuck แล้วก็เทอยากจะชวนเธอมา my crib แต่มันทำไม่โอเคก็แค่ do it on my shit ทำแต่เพลงแล้วก็เพลงทำเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็ again and again ก็แค่ตั้งใจทำด้วยตัวเองและตัวเองกูยังมั่นใจทำมัน again and again ก็แค่ตั้งใจทำมัน again and again Again and again.
Again, again, again.